ก็เป็นตัวเดิน สิบสอง
สิบสอง
สอง เอช ที เกาหลี
ครับ
อ่าแล้วก็เครื่องจะเป็น พี สิบเอ็ด ปั๊มสาย ลูกค้าสั่งไว้เอาปั๊มสาย
ครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นแท็กเล็กหน่อยก็จะเป็นสเตอร์ยี่สิบเจ็ดล้อนำสิบแปด
ครับ
สี่สิบเจ็ดข้อ
สี่สิบเจ็ดข้อ
อ่าแล้วเรือล่างสิบเอ็ดลูก
ครับ
แล้วก็จะมีหาง หางก็จะเป็นสองเมตรแปดสิบ
สองเมตรแปดสิบเนาะ
สองเมตรแปดสิบหกใบยี่สิบจานหรือยี่สิบเขียง
ครับ
อ่า แล้วก็มีอะไรอะหกใบก็มีเครื่องยนต์เกียร์ก็ พี สิบเอ็ด ปั๊มยี่สิบสามมอเตอร์อีตันยี่สิบสาม
ครับ
อันนี้ลูกค้าสั่ง control ซ้าย control ซ้ายคันนี้สเปคลูกค้าสั่งเยอะ control ซ้ายไม่เอาปีกลูกไม่เอาหัวแอร์ไม่เอาปั๊มลม
ครับ
นี่เราจะไม่ได้จะเสร็จแล้วละครับแต่ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บล้างเก็บเช็ด
ครับ อันนี้ก็ไป test มาแล้วเนาะ
test มาแล้ว test มาแล้วคราวนี้มันไปไปไกลไงก็เลยต้องลอง
ครับ
test หน่อย
ครับ คันนี้ส่งที่ไหนครับเนี่ย
ส่งแอฟริกา
อือหือ
ส่งประเทศกาหน้า
ครับ อันนี้ไปคันคันแรก
ขั้นแรกครับขั้นแรก
ครับ เดี๋ยวต้องต้องมีคันที่สองไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs>
แต่ถ้าได้ก็ดี
ครับน่าน่าจะมีตามไปอีกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม สเปคของของช่างปูนี่มีมีกี่ step ครับรถตีดิน
รถตีดินส่วนมากก็มี step เดียวก็ดีก็แล้วแต่ลูกค้าก็เหมือนรถเกี่ยวครับก็
ครับ
จะเป็นเลดเงาไม่เงา แบนโซ่ roller
ครับ
อ่าแล้วก็มีสแตนเลสเพิ่มไม่เพิ่มนี่ครับมันก็ประมาณอยู่ประมาณประมาณรถเกี่ยวนะ
ครับผม ครับ
ใส่สแตนเลสมากก็ต้องเพิ่มเงินคือราคาเราว่าเราตั้งอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
ครับรถรถ
อ่ารถเรานะถ้าจะเอาโซ่ก็เพิ่มเอาเครื่องปั๊มสายก็เพิ่มเอาเลสเอาอะไรก็เพิ่มอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอาผ่านดันก็เพิ่ม รถปั่นดินนะนะ
ครับ
คือนี่ไอหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นก็เป็นตัวเริ่มต้น
เริ่มต้นแต่เครื่องเครื่องใหญ่ไหม
อ่าอย่าง เครื่องใหญ่เครื่อง พี สิบเอ็ดเหมือนกันแต่เป็น
ครับ
common rail แปลงแต่ตัวนี้เป็นปั๊มปั๊มสายแท้ตัวนี้ก็เพิ่ม
อ๋อ ครับ
อ่าอย่างอย่างตัวนี้ก็หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นตัวนี้นะเพราะไม่เอาหัวแอร์ก็ตัดออกไป
ครับ
ไม่เอาหัวแอร์ก็ตัดออกไปแสนนึง
ครับ ตัวนี้การ service ของลูกค้าเป็นไงพี่ เรารับประกัน service หลังการขาย
ก็ถ้าเป็นถ้าอยู่ในไทยก็รับประกันหนึ่งฤดู
ครับ
หนึ่งหนึ่งฤดูถ้าลูกค้างานมากหน่อยก็สามพันสี่พันไร่ห้าพันไร่แล้วแต่ก็คือหนึ่งหนึ่งฤดูหนึ่งฤดูเกี่ยว
อืมครับ
อ่าหนึ่งฤดูเกี่ยวเกี่ยวเสร็จก็ต้องตีเราก็รับประกันหนึ่งฤดู
ครับ
อ่าก็รับประกัน ปั๊มเครื่อง ปั๊มเครื่องก้อนมอเตอร์ระบบไฮดรอลิกก็รับประกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ของของช่างปูนี่ทำตามตามสั่งลูกค้าไม่อยากได้ปั๊มใหม่ปั๊มเก่าอะไรเงี้ย
หนึ่งหนึ่ง อ่ะใช่ทำตามสั่งอยากได้อีตัน อีบาร่าไดกินก็ทำตามสั่งได้หมดครับโซ่สั้นโซ่ยาวโซ่เล็กเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ก็ทำได้หมดนะ
ครับ ครับผม
แต่ก็โจทย์โจทย์ก็อย่ายากมาก
อ่ะ
ทำบางทีถ้าโจทย์ยากยากโจทย์ยากไปก็บางทีมันแบบก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ครับ
อ่าก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม อย่างบางคนเขาก็อยากได้เกียร์ดับเพลิงไม่อยากได้ปั๊มฉุดสายพานอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องเพิ่ม
ครับ
อยากได้ปั๊มสายอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มอย่างเงี้ยครับอยากได้เลดเงาอยากได้หัวแอร์อยากได้ภายใน
ครับ
วี ไอ พี เครื่องเสียง อะไรเครื่องเสียงพิเศษแล้วก็กุภายในสวยๆอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มเงิน
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ไม่มีตู้แอร์เนาะ
ใช่ครับ
ดูแบบหล่อไปอีกแบบนึงนะ นี่ครับ ก็อยู่กับช่างปุ๊ครับ ก็ แล้วก็ต่อรถเกี่ยวข้าวด้วยเนาะ
ใช่รถเกี่ยวข้าว
คันนี้ คันนี้ทำอะไรครับนี่
วันนี้คันนี้รถรถเขามาซ่อมรถเขามาบิวครับ
อ๋อ เอามาบิ้วเนาะ
รถเขามาซ่อม service เนี่ยเขาจะไปเกี่ยวข้าวเมืองกาญต่อ
ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ดูโล่งดูแข็งแรงมากครับ โครงสร้างของเขา อ่ะ ดูรอบๆคันครับ ใครสนใจ เอ่อ รถตีดิน รถเกี่ยวข้าวนะครับ ได้หมดเลยครับนี่ ตัวนี้ช่างปุ๊ขึ้นหางเองนะ หาง หางปั่นนี้ขึ้นเองครับ
เราดัดแบบ
เขา เขาใช้เป็นเหล็กแผ่นเดียวเลยนะ ไอตัวฝากระโปรง
ตรงนี้มันจะไม่มีตัวเป็นซิลเลอร์เขาเป็นสายพานเป็นแผ่นเดียวเป็นฝานี่ก็ไม่มี
นี่ครับ เขาทำให้มันแบบโยกให้ตัวได้ แล้วก็จะเป็นสปริงกด
เองนะตอนที่
ปรับระดับได้ไหม นี่ได้ครับ จะมีรู
ช่างเขียวบอก เพิ่มอีกสองหมื่นห้า
นี่ครับ
ก็ไม่เกี่ยวนะ
ด้านล่างก็มี มีรูสลัก
ตัว นี้จะเป็นเหล็ก
ปรับระดับได้
ตัวนี้จะเป็นเหล็กไม่ใช่ตัวเป็นเหล็ก
โอ้โห
ตัวหางข้างจะเป็นเหล็กแต่พอเป็นตัวหน้าจะเหล็กเพราะฉะนั้นเหล็กจะเหล็กสวยงามผมชอบแต่แรงนะ
แจ๋วเลยครับ
ทีนี้ทุกอย่างจะ
ก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามครับ และเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวจะให้ชมตัวสกีของเขากันสึก จะมีให้สองตัว ตัวนี้ตัวแรกกันสึก แล้วก็ตัวนี้เสริมให้ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งโซ่นะครับ ดันโซ่เข้าไป ดัน
อะไรทุกอย่าง
ข้างในนี้จะเป็นโซ่ครับ
ทุกอย่างที่ออกมาเป็นหลังคือเป็นเกี่ยวกับ
ส่วนลูกตีนี่ก็แล้วแต่ลูกค้าอยากได้นะว่าอยากได้กี่จานอยากได้ ถี่อยากได้ อะไรก็ ทำตามสั่งลูกค้าได้ ถ้าถี่ๆก็น่าจะตีเละดีครับ หางก็สองเมตรห้าสิบ สอง สองเมตรเจ็ดสิบ สองเมตรแปดสิบ หรือว่าสามเมตรครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ แต่ละอู่ก็ ทำตามใจลูกค้าครับ ตัวนี้ก็จะ โอ้ใส่ยาวเลยนะ ใส่สลักยาวเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นถัง ไฮดรอลิก โอ้แจ๋วเลยครับ ดูช่วงล่างฝั่งนี้เขาหน่อย เอาไปเทสมาแล้วแหละ เพราะว่าต้องส่งออกต่างประเทศ อืม แจ๋วเลยครับ ดูเครื่องยนต์เขาสักหน่อย ตัวนี้หกสูบเทอร์โบ ตัวนี้ก็วางวางปั๊มตรงนี้ก็ดีนะ ถ้าปั๊มมีปัญหาก็ถอดง่าย สามารถถ้าสายพานขาดก็เอาออกได้ ง่ายๆเลย ถ้าวาง ถ้าวางตรงนี้ ค่อนข้างจะ ถอดยากนิดนึง หรือว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปให้ดู นี่ครับ ถ้าเราวางตรงนี้ก็ จะต้องถอดยอย ถอดยอยออก แต่ถ้าวางด้านหน้าอย่างนั้น ก็สามารถซ่อมบำรุงได้ง่าย ดีครับ ชุดกรองก็อยู่ตรงนี้เลย โอ้ อ่ะ นำเสนออีกหนึ่งอู่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ รถไปเทสมา โอ้ ถ้าเป็นตู้แอร์นี่ น่าจะหล่อน่าดูครับ ดูครับ ตัวนี้จะไม่ได้ติดปีกเก็บงาน ที่ที่หางปั่นนะ จะมียก ยกขึ้นยกลงแล้วก็ตัวเดิน แล้วก็คันเร่ง โอ้โห ใส่ไอ ของไอ แท็กเตอร์เลยนะนี่ หลังคา ออกแบบได้สวยครับนี่บัลลังก์ โอ้แจ๋วเลยครับ โอ้เดินเดินข้ามง่ายมากอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเอา นี่ ดู โอ้โหงาน อ่ะรถอาจจะมอมนิดนึงเพราะว่าเอาไปเทสมานะท่านผู้ชมแล้ววันนี้ก็มาสมืดเลยพี่น้อง มามืดหน่อย อ่ะ มาดูโฉมหน้ากันหน่อย หล่อมาก อันนี้ก็ เป็นรถมาบิวครับ รถมาบิว ปอเจริญการช่าง ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ โอ้ ปลายท่อนี่ใหญ่มาก โบคู่ อ่ะใครสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ เอามาบิวครับน่าจะทำลูกตีใหม่ ลูกนวด ทำลูกนวดใหม่